สวัสดีค่ะแฟนคลับคนสวยทุกท่านวันนี้เรามีเรื่องสุดช็อกสุดปังที่จะมาเปิดเผยให้ชาวราศีธนูได้เตรียมตัวเตรียมใจกันค่ะ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในสาวราศีธนูที่รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้มันยังไม่สุดยังไม่ถึงฝันหรือกำลังรอคอยอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่นี่คือคลิปที่คุณห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เพราะวันนี้จะมาเปิดดวงราศีธนูแบบหมดเปลือกกับคำทำนายที่บอกเลยว่าดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่แบบชนิดที่เรียกว่าพลิกฟ้าพลิกดินเลยทีเดียว และไม่เพียงเท่านั้นนะคะเราจะมาโฟกัสกันที่เรื่องของโชคลาภค่ะ ใช่ค่ะคุณฟังไม่ผิดเรื่องโชคลาภที่หลายคนเฝ้ารอคอยกำลังจะพุ่งเข้าชนแบบไม่ทันตั้งตัว ใครที่เคยรู้สึกว่าโชคไม่ค่อยเข้าข้างทำอะไรก็ดูเหมือนจะติดติดขัดขัดหรือไม่เคยมีดวงด้านนี้มาก่อนขอให้ตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ เพราะดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ต่อไปคือเรื่องของการเงินค่ะเรื่องนี้สำคัญมากสำหรับทุกคนจริงไหมคะ สำหรับสาวราศีธนูบอกได้คำเดียวว่าช่วงนี้กระเป๋าจะตุงเงินจะไหลมาเทมาแบบที่คาดไม่ถึง ใครที่กำลังรอคอยโอกาสดีๆทางด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนงดงามหรือการงานที่กำลังจะนำมาซึ่งรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้หน่อยนะคะกดเลยค่ะกดเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆชาวราศีธนูของคุณได้ดูกันด้วยนะคะ เพราะสิ่งดีๆแบบนี้เราอยากให้ทุกคนได้รู้ได้รับโชคกันทั่วหน้าค่ะ ที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้อีกในอนาคตค่ะ และถ้าใครอยากเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกการสนับสนุนคือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ของเราค่ะ เอาล่ะค่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาดูดวงสุดปังของชาวราศีธนูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตั้งใจฟังนะคะเพราะทุกคำพูดอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลไปกันเลยค่ะ 1. ด้านการเงิน สำหรับชาวราศีธนูในเรื่องของการเงินนั้นจัดอยู่ในช่วงที่มีความผันผวนและมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำราศีธนูมักจะโคจรส่งผลในเรื่องของโชคลาภและโอกาสทางการเงินที่ดีเสมอแต่ในบางช่วงก็อาจมีดาวอื่นเข้ามาแทรกแซงทำให้เกิดความไม่แน่นอนได้บ้าง สำหรับผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการลงทุนหรือมีธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่ต้องใช้ความรอบคอบอย่างมากในการตัดสินใจอย่าเพิ่งรีบร้อนลงทุนอะไรที่ไม่มั่นใจหรือตามกระแสมากเกินไปให้ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนเสมอแต่ในทางกลับกันหากเป็นการลงทุนที่ศึกษามาอย่างดีแล้วและมีพื้นฐานที่มั่นคงก็มีแนวโน้มที่จะสร้างผลกำไรได้อย่างน่า พอใจค่ะ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้ใหญ่หรือจากคนที่คุณเคารพนับถือหรืออาจได้รับมรดกหรือผลประโยชน์จากทรัพย์สินต่างๆที่เคยมีมาในอดีตค่าการจัดการทรัพย์สินที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในช่วงนี้จะส่งผลดีอย่างมากอย่าปล่อยให้เงินทองไหลออกไปโดยเปล่าประโยชน์ควรมีการวางแผนการเงินที่รัดกุมทั้งการออมการลงทุนและการใช้จ่ายค่ะ มุมมองจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมักจะเน้นย้ำถึงเรื่องการวางแผนและการบริหารจัดการการเงินอย่างมีสติสำหรับชาวราศีธนูค่ะท่านจะแนะนำให้ชาวธนูหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและให้ความสำคัญกับการออมและการสร้างความมั่นคงในระยะยาวการเงินของชาวธนูในมุมมองของหมอช้างมักจะไม่ได้มาแบบง่ายๆแต่จะมาจากการลงมือทำและความพยายามอย่างจริงจังค่ะหากชาวธนูรู้จักอดออมและลงทุนอย่างชาญฉลาดก็จะสามารถสร้างฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งได้อย่างแน่นอนหมอช้างยังเตือนให้ระวังเรื่องการถูกหลอกลวงทางการเงินหรือการค้ำประกันให้ผู้อื่นเพราะอาจนำมาซึ่งปัญหา ในภายหลังได้ค่าการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นควรลดลงและหันมาให้ความสำคัญกับการเก็บออมเพื่ออนาคตมากกว่า มุมมองจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ ในมุมมองของหมอลักษณ์ท่านมักจะมองว่าชาวราศีธนูเป็นผู้ที่มีวาสนาดีมีบุญเก่าหนุนนำในเรื่องการเงินอยู่แล้วค่ะแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยและใช้สติปัญญาในการบริหารจัดการหมอลักษณ์จะมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวธนูจะต้องใช้ความกล้าหาญในการตัดสินใจทางการเงินบางอย่างซึ่งหากตัดสินใจถูกต้องก็จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอย่างมหาศาลค่ะท่านอาจจะแนะนำให้ชาวธนูใช้ปัญญาในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสหรือมองหาช่องทางการเงินใหม่ๆที่ยังไม่มีใครกล้าทำซึ่งหากทำได้สำเร็จก็จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้เลยทีเดียวหมอลักษณ์ยัด งอเน้นย้ำถึงเรื่องบุญกุศลที่ชาวธนูสร้างสมมาจะส่งผลให้การเงินมีความคล่องตัวและมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่เสมอค่ะ สรุปด้านการเงิน ชาวราศีธนูมีโอกาสทางการเงินที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ต้องอาศัยการวางแผนการบริหารจัดการและความรอบคอบเป็นอย่างสูงควรใช้สติในการลงทุนและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากการทำงานการลงทุนหรือผู้ใหญ่อุปถัมภ์ควรทำบุญทำทานเพื่อเสริมดวงการเงินให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ 2. ด้านการงาน เรื่องการงานของชาวราศีธนูในช่วงนี้จัดว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและเติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะดาวประจำราศีอย่างดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งปัญญาและความก้าวหน้าส่งผลให้ชาวธนูมีสติปัญญาเฉียบแหลมและมีวิสัยทัศน์กว้างไกลในการทำงานการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้รู้สึกไม่คุ้นเคยในตอนแรก แต่ในที่สุดจะนำมาซึ่งตำแหน่งหน้าที่ที่มั่นคงและรายได้ที่ดีขึ้นค่ะ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำอยู่แล้วจะได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้นซึ่งจะเปิดโอกาสให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่แม้ในตอนแรกอาจจะรู้สึกกดดันบ้างแต่ด้วยความสามารถและไหวพริบของชาวธนูคุณจะสามารถจัดการงานเหล่านั้นได้อย่างสำเร็จลุล่วงและสร้างผลงานที่โดดเด่นค่ะ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้ความพยายามและอดทนอย่างมากในการสร้างฐานลูกค้าหรือขยายธุรกิจอาจมีการแข่งขันที่สูงขึ้น แต่หากคุณมีกลยุทธ์ที่ดีและมีความมุ่งมั่นก็จะสามารถเอาชนะคู่แข่งและสร้างความสำเร็จให้กับธุรกิจได้ค่ะควรมีการปรับปรุงและพัฒนารูปแบบการทำงานหรือสินค้าและบริการให้ทันสมัยอยู่เสมอเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป มุมมองจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างจะเน้นย้ำถึงความขยันหมั่นเพียรและความซื่อสัตย์ในการทำงานสำหรับชาวราศีธนูค่ะท่านจะแนะนำให้ชาวธนูใช้ความรู้ความสามารถที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดและไม่หยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอการงานของชาวธนูในมุมมองของหมอช้างมักจะประสบความสำเร็จจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่องและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคถ้าหากมีปัญหาเกิดขึ้นให้ใช้สติปัญญาและปรึกษาผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์เพื่อหาทางแก้ไขอย่างเหมาะสมหมอช้างยังเตือนให้ระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาซึ่งอาจเกิดจากการ สื่อสารที่ผิดพลาดควรใช้ความประนีประนอมและอดทนให้มากค่ะ มุมมองจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ หมอลักษณ์จะมองว่าชาวราศีธนูมีดวงชะตาที่ดีในเรื่องการงานมักจะได้ทำงานใหญ่ได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญซึ่งหากทำได้สำเร็จก็จะสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศให้กับตัวเองเป็นอย่างมากค่ะท่านอาจจะแนะนำให้ชาวธนูกล้าที่จะคิดนอกกรอบและนำเสนอไอเดียใหม่ๆในการทำงานซึ่งจะได้รับการยอมรับและชื่นชมจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานหมอลักษณ์ยังมองว่าชาวธนูมีโอกาสที่จะได้เป็นผู้นำหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นซึ่งจะช่วยส่งเสริมบารมีและตำแหน่งหน้าที่ให้สูงขึ้นไปอีกค่ะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการต่างประเทศหรือก หาระให้ความรู้ก็จะส่งผลดีเป็นพิเศษในช่วงนี้ค่ะ สรุปด้านการงาน การงานของชาวราศีธนูอยู่ในช่วงขาขึ้นมีโอกาสเปลี่ยนแปลงและเติบโตอย่างก้าวกระโดดมีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนหรือได้งานใหม่ที่ท้าทายมากขึ้นควรใช้ความสามารถและสติปัญญาอย่างเต็มที่ในการทำงานและไม่หยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองค่ะความอดทนและความมุ่งมั่นจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะ 3. ด้านโชคลาภ สำหรับชาวราศีธนูในเรื่องของโชคลาภนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าจับตามองอย่างยิ่งค่ะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำราศีธนูมักจะนำพาโชคลาภและโอกาสดีๆมาให้เสมอแม้บางครั้งอาจจะมาในรูปแบบที่ไม่คาดฝันหรือไม่ใช่เงินก้อนโตในทันทีแต่ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยเกื้อหนุนให้ชีวิตมีความสุขสบายและคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ มุมมองจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างจะมองว่าโชคลาภสำหรับชาวราศีธนูนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของเงินทองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตด้วยค่ะท่านจะแนะนำให้ชาวธนูทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างการบริจาคค่าไฟหรือการถวายหลอดไฟให้วัดจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้สว่างไสวมากยิ่งขึ้นค่ะหมอช้างยังเตือนให้ชาวธนูอย่าหลงเชื่อเรื่องการเสี่ยงโชคแบบไม่มีเหตุผลหรือลงทุนกับสิ่งที่ไม่แน่นอนมากเกินไปเพราะอาจทำให้สูญเสียเงินทองได้ค่ะโชคลาภที่ดีที่สุดของชาวธนูคือโชคลาภที่มาจากการลงมือทำและความพยายาม ของตนเองค่ะ มุมมองจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ ในมุมมองของหมอลักษณ์ท่านจะมองว่าชาวราศีธนูเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาดีมีองค์ประกอบของดวงชะตาที่เอื้อต่อการได้รับโชคลาภค่ะท่านอาจจะแนะนำให้ชาวธนูใช้โอกาสในช่วงนี้ในการเสี่ยงโชคอย่างมีสติหรือมองหาช่องทางในการสร้างรายได้เสริมจากสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนซึ่งอาจจะนำมาซึ่งโชคลาภก้อนโตได้หมอลักษณ์ยังเน้นย้ำถึงเรื่องบุญเก่าที่ชาวธนูสร้างสมมาจะส่งผลให้มีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝันอยู่เสมอค่ะการทำบุญไหว้พระหรือการสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือก็จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ พระ สรุปด้านโชคลาภ ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝันทั้งในเรื่องเงินทองและโอกาสดีๆในชีวิตควรหมั่นทำบุญทำทานและใช้ชีวิตอย่างมีสติโชคลาภจะมาจากการลงมือทำและความพยายามของคุณเองเป็นส่วนใหญ่แค่การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆก็จะช่วยเปิดทางให้โชคดีเข้ามาหาคุณได้ง่ายขึ้นค่ะ 4. ด้านความรัก สำหรับชาวราศีธนูในเรื่องของความรักจัดว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างมีสีสันและมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจค่ะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและความสัมพันธ์มีการโคจรที่ส่งผลกระทบต่อดวงชะตาความรักของชาวธนูอย่างมากบางท่านอาจจะได้พบรักครั้งใหม่ที่หวานชื่นบางท่านอาจจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบความรักแต่ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็จะนำไปสู่ความเข้าใจในเรื่องความรักที่ลึกซึ้งมากขึ้นค่ะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูที่คบหาดูใจกันอยู่แล้วจะมีความลึกซึ้งและแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะคุณและคนรักจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นและพร้อมที่จะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการสร้างครอบครัวการซื้อบ้านหรือการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนร่วมกันค่ะอย่างไรก็ตามอาจมีบางช่วงที่ความสัมพันธ์อาจจะดูตึงเครียดหรือมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจกันบ้างซึ่งถือเป็นบททดสอบที่จะทำให้ความรักของคุณแข็งแกร่งขึ้นค่ะสิ่งสำคัญคือการสื่อสารกันอย่างเปิดอกและใช้ความอดทน ในการแก้ไขปัญหาค่ะ มุมมองจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมักจะแนะนำให้ชาวราศีธนูใช้สติและเหตุผลในการตัดสินใจเรื่องความรักค่ะท่านจะเน้นย้ำว่าความรักที่ดีควรเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างช้าๆการรีบร้อนตัดสินใจอาจนำมาซึ่งความผิดหวังได้ค่ะสำหรับคนมีคู่หมอช้างจะแนะนำให้ชาวธนูให้ความสำคัญกับการให้เกียรติซึ่งกันและกันและสร้างพื้นที่ส่วนตัวให้คนรักบ้างเพื่อให้ความสัมพันธ์มีความสมดุลและยั่งยืนหมอช้างยังเตือนให้ระวังเรื่องบุคคลที่3ที่อาจเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ควรมีความหนักแน่นและซื่อสัตย์ต่อคนรักการ ทำบุญร่วมกันกับคนรักก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยเสริมดวงความรักให้มั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ มุมมองจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ ในมุมมองของหมอลักษณ์ท่านจะมองว่าชาวราศีธนูเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้ามอยู่เสมอแต่ก็มักจะมีเรื่องให้ต้องคิดมากเกี่ยวกับความรักอยู่บ้างค่ะท่านอาจจะแนะนำให้ชาวธนูกล้าที่จะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาอย่างตรงไปตรงมาและไม่เก็บงำความรู้สึกไว้เพียงลำพังการเปิดใจพูดคุยกับคนรักจะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นได้มากค่ะสำหรับคนโสดหมอลักษณ์จะมองว่าชาวธนูมีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่ที่เป็นชาวต่างชาติหรือคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนซึ่งจะนำมาซึ่งความรักที่โรแมนติกและน่าตื่นเต้นค่ะท่านยังเน้นย้ำถึงเรื่อง องค์บุพเพสันนิวาสที่ชาวธนูมีมักจะพบเจอคู่แท้จากการถูกชะตาต้องใจกันอย่างรวดเร็วค่ะ สรุปด้านความรัก ความรักของชาวราศีธนูอยู่ในช่วงที่สดใสและมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะคนโสดมีโอกาสเจอเนื้อคู่ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นควรใช้สติในการตัดสินใจและสื่อสารกันอย่างเปิดอกกับคนรักเพื่อให้ความรักของคุณราบรื่นและยั่งยืนค่ะการเปิดใจและทำกิจกรรมร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ 5. ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีธนูในเรื่องของการทำธุรกิจนั้นจัดว่าเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายค่ะดาวประจำราศีอย่างดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งปัญญาและโชคลาภส่งผลให้ชาวธนูมีความคิดสร้างสรรค์มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและมีความกล้าหาญในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงในตลาดและการแข่งขันที่สูงขึ้นจะเป็นตัวกระตุ้นให้ชาวธนูต้องปรับตัวและพัฒนากลยุทธ์ทางธุรกิจอยู่เสมอค่ะ มุมมองจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างจะเน้นย้ำถึงเรื่องความรอบคอบและการวางแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วนในการทำธุรกิจสำหรับชาวราศีธนูค่ะท่านจะแนะนำให้ชาวธนูทำการศึกษาความเป็นไปได้ของธุรกิจอย่างรอบด้านและไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจลงทุนโดยปราศจากการไตร่ตรองให้ดีหมอช้างยังเตือนให้ระวังเรื่องการเซ็นสัญญาหรือเอกสารสำคัญต่างๆควรตรวจสอบรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนลงนามเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในภายหลังค่าการบริหารจัดการการเงินของธุรกิจก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษควรมีการแยกบัญชีส่วนตัวและบัญชีธุรกิจออกจากกันอย่างชัดเจน เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบและวางแผนค่ะ มุมมองจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ ในมุมมองของหมอลักษณ์ท่านจะมองว่าชาวราศีธนูมีดวงชะตาที่ดีในการเป็นผู้นำและผู้ประกอบการค่ะท่านอาจจะแนะนำให้ชาวธนูกล้าที่จะคิดใหญ่และทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นซึ่งจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และสร้างชื่อเสียงให้กับธุรกิจของคุณค่ะหมอลักษณ์ยังเน้นย้ำถึงเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและจริยธรรมในการทำธุรกิจซึ่งจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้รับการยอมรับและเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนค่ะการทำบุญทำทานหรือการช่วยเหลือสังคมก็จะช่วยเสริมดวงธุรกิจให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้ อื่นหรือการสร้างคุณค่าให้กับสังคมก็จะส่งผลดีเป็นพิเศษในช่วงนี้ค่ะ สรุปด้านการทำธุรกิจ การทำธุรกิจของชาวราศีธนูอยู่ในช่วงที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายควรใช้ปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของตลาดการวางแผนที่ดีการบริหารจัดการที่เป็นระบบและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจะนำพาธุรกิจของคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะ 6. ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน สำหรับชาวราศีธนูในเรื่องของการถูกหวยรวยเงินล้านหรือการได้รับโชคลาภก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝันนั้นจัดว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสพิเศษที่น่าจับตามองอย่างยิ่งค่ะแม้ว่าโหราศาสตร์จะเน้นย้ำถึงผลของกรรมและการกระทำเป็นหลักแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอิทธิพลของดวงดาวบางดวงก็สามารถส่งผลให้เกิดโชคใหญ่ได้เช่นกัน ซึ่งในช่วงนี้ดวงดาวกำลังส่งสัญญาณที่ดีในเรื่องนี้ให้กับชาวธนูค่ะ ภาพรวมจากโหราศาสตร์ไทย ตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำราศีธนูและเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ให้คุณทางด้านโชคลาภและโอกาสกำลังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อชาวธนูอย่างมากในเรื่องของการเสี่ยงโชคมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภก้อนโตแบบไม่คาดฝันหรือได้รับเงินรางวัลจากการเสี่ยงโชคประเภทต่างๆเช่นการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลการได้รางวัลจากการจับฉลากหรือการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงที่เคยทำไว้ในอดีต มุมมองจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างจะเน้นย้ำว่าแม้จะมีโอกาสได้รับโชคลาภก้อนใหญ่แต่ก็ควรใช้สติและความรอบคอบในการเสี่ยงโชคค่ะท่านจะแนะนำให้ชาวธนูทำบุญทำทานและสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการเปิดดวงและเสริมบารมีให้โชคลาภเข้ามาหาได้ง่ายขึ้นการทำบุญเกี่ยวกับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับวันเกิดหรือเลขมงคลของราศีก็อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่หมอช้างแนะนำค่ะแต่ท่านก็ยังคงเตือนให้ระวังเรื่องการลงทุนที่เกินตัวหรือการหลงเชื่อโฆษณาชวนเชื่อที่เกินจริงเพราะอาจนำมาซึ่งความเสียหายทางการเงินได้ค่ะโชคลาภที่ดีที่สุดคือโชคลาภที่มาจากการลงมือทำและความพยายามของตนเองค่ะ มุมมองจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ ในมุมมองของหมอลักษณ์ท่านจะมองว่าชาวราศีธนูมีบุญวาสนาดีมีองค์ประกอบของดวงชะตาที่เอื้อต่อการได้รับโชคลาภก้อนใหญ่หรือการถูกหวยรวยเงินล้านค่ะท่านอาจจะแนะนำให้ชาวธนูใช้โอกาสในช่วงนี้ในการเสี่ยงโชคอย่างมีสติและเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีเลขมงคลหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของคุณหมอลักษณ์ยังเน้นย้ำถึงเรื่องบุญเก่าที่ชาวธนูสร้างสมมาจะส่งผลให้มีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝันอยู่เสมอค่ะการไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับโชคลาภหรือการขอพรจากพระแม่ธรณีก็จะช่วยเสริมดวงด้านนี้ ห่อให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะการบริจาคทานให้แก่ผู้ยากไร้หรือผู้ได้โอกาสก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยเปิดทาง 7. ด้านชีวิต สำหรับชาวราศีธนูในภาพรวมของชีวิตช่วงนี้จัดว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตการเปลี่ยนแปลงและการเรียนรู้ครั้งสำคัญค่ะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำราศีธนูส่งผลให้ชาวธนูมีสติปัญญาเฉียบแหลมมีวิสัยทัศน์กว้างไกลและมีความปรารถนาที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้รู้สึกไม่คุ้นเคยในตอนแรกแต่ในที่สุดจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จและความพึงพอใจในชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ ภาพรวมจากโหราศาสตร์ไทย ช่วงนี้ชาวราศีธนูจะได้เรียนรู้และเข้าใจชีวิตในมุมมองที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะอาจมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้คุณต้องหันกลับมาทบทวนสิ่งต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์การงานหรือเป้าหมายในอนาคตซึ่งการทบทวนเหล่านี้จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะคุณจะค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตและรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับคุณอย่างแท้จริง มุมมองจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างจะเน้นย้ำถึงการใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทสำหรับชาวราศีธนูค่ะท่านจะแนะนำให้ชาวธนูให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงอยู่เสมอการทำบุญทำทานการปฏิบัติธรรมหรือการนั่งสมาธิจะช่วยเสริมสร้างความสงบภายในจิตใจและทำให้ชีวิตมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะหมอช้างยังเตือนให้ระวังเรื่องความเครียดหรือความกดดันจากการทำงานและการใช้ชีวิตควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ชื่นชอบเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดค่ะการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและพอเพียงก็จะช่วยให้ชาวธนูมีความสุขที่ยั่งยืนได้ค่ะ มุมมองจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ ในมุมมองของหมอลักษณ์ท่านจะมองว่าชาวราศีธนูเป็นผู้ที่มีวาสนาดีมีบุญเก่าหนุนนำอยู่เสมอค่ะท่านอาจจะแนะนำให้ชาวธนูใช้โอกาสในช่วงนี้ในการสร้างบุญสร้างกุศลอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมบารมีและทำให้ชีวิตมีความสุขความเจริญมากยิ่งขึ้นค่ะหมอลักษณ์ยังเน้นย้ำถึงเรื่องการรู้จักให้และแบ่งปันซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขและความอิ่มเอมใจในชีวิตค่ะการช่วยเหลือผู้อื่นหรือการเป็นผู้ให้ก็จะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมาในชีวิตอย่างไม่คาดฝันค่ะท่านยังมองว่าชาวธนูมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือได้ใช้ชีวิตในต่าง แดนซึ่งจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆและทำให้ชีวิตมีความหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ สีมงคลประจำราศีธนู 1. สีม่วงเสริมพลังอำนาจปกป้องคุ้มครองและช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคใหญ่ๆไปได้อย่างมั่นคง 2. สีเหลืองทองเสริมบารมีการเงินการงานและเกียรติยศให้มีคนสนับสนุนและเปิดโอกาส 3. สีฟ้าอ่อนน้ำเงินเสริมความสงบสมดุลป้องกันเคราะห์กรรมทำให้จิตใจเย็นและตัดสินใจได้ดี วิธีใช้สีมงคล การงานใช้สีเหลืองทองหรือสีม่วงในการแต่งกายหรือนำมาเป็นของใช้ประจำโต๊ะทำงานจะช่วยเสริมบารมีให้ผู้ใหญ่เมตตาและทำให้ผลงานโดดเด่น การเงินพกของใช้สีเขียวหรือสีเหลืองทองเช่นกระเป๋าสตางค์ปากกาหรือซองใส่บัตรจะช่วยให้เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย ความรักเลือกใส่สีฟ้าอ่อนหรือสีชมพูอมส้มเสริมจากดาวศุกร์คู่ธาตุจะช่วยดึงดูดพลังเสน่ห์และความเข้าใจระหว่างคู่รัก โชคลาภเสี่ยงดวงใช้สีม่วงหรือสีเขียวในวันสำคัญจะช่วยเปิดดวงเสี่ยงโชคและป้องกันสิ่งไม่ดี เลขมงคลด้านการเงินและโชคลาภ 59 95 19 91 เสริมเรื่องเงินทองการลงทุนและดึงดูดโชคลาภก้อนใหญ่ 35 53 79 97 เหมาะกับการเสี่ยงโชคการทำธุรกิจและการค้าขายระยะยาว 159 395 579 เลขชุดมงคลที่ช่วยเปิดประตูความมั่งคั่งร่ำรวยและมีเงินหมุนเวียนไม่ขาดมือ เคล็ดลับการใช้เลขมงคล ใช้เป็นเลขเบอร์โทรศัพท์เลขบัญชีเลขทะเบียนรถหรือรหัสสำคัญ เลือกซื้อสลากกินแบ่งโดยเน้นเลข 5 9 และ 1 เป็นตัวนำจะช่วยเสริมดวงโชคลาภ หากพกเครื่องรางควรสลักเลข 159 หรือ 579 ไว้เพื่อดึงดูดพลังมงคลให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ชาวราศีธนูทั้งหลายในวาระนี้ขออำนวยพรให้ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองดุจดังแสงพระอาทิตย์ที่ส่องนำทางทุกย่างก้าวของท่านจงมั่นคงในพลังแห่งศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากภัยพาลทั้งปวงขอให้ท่านพบเจอแต่ความสมหวังดังที่ตั้งใจไม่ว่าด้านการเงินการงานความรักหรือการเดินทางสายบุญ ขอให้ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายประตูโชคลาภเปิดกว้างเงินล้านเงินแสนจับจองเป็นของท่านให้ความเหน็ดเหนื่อยที่เคยผ่านมากลายเป็นเพียงบทเรียนและขอให้ผลบุญที่สั่งสมมาหนุนเสริมให้ท่านได้ก้าวข้ามทุกอุปสรรคสู่เส้นทางที่มั่นคงมั่งคั่ง และเหนือสิ่งอื่นใดขออัญเชิญเทวดาประจำราศีดาวธนูรวมถึงพลังแห่งดวงดาวที่โคจรคุ้มครองโปรดดลบันดาลให้ทุกความฝันของท่านเป็นจริงให้ความพยายามทุกอย่างที่ลงแรงไปนั้นเกิดผลคุ้มค่าเกินกว่าที่เคยคิด สุดท้ายนี้ขอบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราชพระแม่ธรณีพระแม่งคาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสากลโลกโปรดประทานพรชัยให้ชาวราศีธนูทุกท่านประสบพบแต่ความสำเร็จความร่ำรวยและความสุขอย่างเต็มเปี่ยมตลอดทั้งปีและตลอดไป